สวัสดีจ้า
หา
สวัสดีครับวันนี้น้องโน่จะมา
ทำทุเรียน
รีวิวทุเรียนนะคะดูให้ FC ดูก่อนเนาะ โน่ไม่ต้องไปไหนโน่มานั่งนี่เลยเดี๋ยวเรามากินทุเรียนกัน นี่มานั่งนี่ FC ถึงเห็น เอาละ นี่นะคะทุเรียนหมอนทองภูใหญ่ๆเลย นะมารีวิวแล้วก็มีอะไรอีกลูก
โอ้
อันนี้เงาะนะ อันนี้คือราชาผลไม้คือทุเรียน เงาะทุเรียนมันจะออกพร้อมๆกันนะคะ
ต้องเป็นมันเล็กๆเลย
ในเม็ดเล็กๆลูกเอาละทีนี้เรามากินก่อนดีกว่าอันนี้เอาให้ FC ดูโน่จะเอาอันไหนภูไหน แม่ว่าเอาภูนี้ดีกว่าเนี่ยมันน่ากินเนี่ย
ตัวนี้มันพูดเย็นนะ
เอาตัวนี้ให้น้องโน่ดีกว่าเนาะนี่โอ้ดูสิคะ
แล้วจะมีผมด้วยเหรอ
อันนี้ของแม่ดีกว่านะชนแก้วมาทางนี้ ชนกินทุเรียนกันค่ะ FC อร่อยไหมลูก
ไป
เอาเงาะขยับไป
ไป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  มันเต้นนะ
อร่อยมากๆเลยค่ะ
กิน
กิน ดูสิคะ เหลืองดีมากเลยหวานกำลังกินเลยค่ะ ทุเรียนหมอนทองนะคะของระยองนะคะอันนี้คือ ช่วงต้นเดือนเม
ไปไปไป
อันนี้มันปลายเดือนเมษาเนาะ ก็พอต้นเดือนพฤษภานู่นมันถึงจะออกมาเยอะหน่อย นะคะแล้วก็มีเงาะโรงเรียนเงาะโรงเรียนก็อร่อยนะ ก็ทุเรียนนี่ก็คือน้องโน่ชอบมากเลยไหมครับ อร่อยไหมครับ
สวยเลย
อร่อยก็กินเยอะๆน้องโน่มารีวิวกินทุเรียนให้ดูนะคะ อุ้ย ภูใหญ่ๆกันเลย นี่ของคุณแม่ นี่ กัดได้เร็วโอ้โหทั้งกินทั้งดูการ์ตูนทั้งกินได้ยังไง อร่อยไหมลูก อร่อยที่มาแกะเงาะให้น้องโน่บ้างครับอันนี้นะครับ นั่งลงนั่งลง
ไม่ใส่อันเล็ก
อันเล็กมันไม่มีเนี่ย
มันแลกไปแล้วเหรอ
โอ้โหดูดิงาครับ
ลูกใหญ่
เงาะเนื้อขาวมากเดี๋ยวให้ FC ดูก่อน อุ้ยเนื้อขาวมากเลยอ้าว <laughs> อ่ะกัดกิน
เอาออก
อ้าวอุ้ย ดูน้องโน่กินเงาะ ไหนลูก กินหมดหรือยังเงาะ
เอาออกให้ด้วยนะ
อันนี้เม็ดนิดเดียวเอง แกะใหม่ไหม แกะอีกอันนึง นี่เอาลูกใหญ่ๆเลย โอ้ย ลูกนี้แม่โน่โอ้โหขาวมากเลย
มันใหญ่มาก
เดี๋ยวแม่แกะเปลือกออกให้ ครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่นะครับสำหรับการกินทุเรียนวันนี้อร่อยมากๆเลยใช่ไหมครับน้องโน่
ใช่
ครับแล้วก็วันนี้คุณแม่กับน้องโน่ขอตัวลาไปกินให้หนำใจก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาผลไม้ชนิดใดมาฝากกันต่อนั้นก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบายด้วย